คอหวยแห่ส่องเลขเด็ด ทะเบียนรถนายกอิ๊งค์ ลงพื้นที่ติดตามน้ำท่วมจังหวัดน่าน บรรดาคอหวย แห่ส่องเลขเด็ดทะเบียนรถนายกอิ๊งค์ ลงพื้นที่ติดตามน้ำท่วมจังหวัดน่าน ไปเสี่ยงโชค 1 กันยายน 2567 วันที่ 24 สิงหาคม 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาจังหวัดน่าน ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วย สสในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย และให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ประสบภัย สำหรับจุดแรก แวะที่เทศบาลเมืองน่าน จุดที่ทางเทศบาลเมืองน่าน ใช้เป็นสถานที่รับสิ่งของบริจาค และเป็นจุดที่ทำอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัย ในเขตเทศบาลเมืองน่าน และบริเวณใกล้เคียง เมนูที่ท่านนายกทำในวันนี้ คือข้าวผัดไข่ และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรคเพื่อไทยเขต 2 ทำเมนูข้าวไข่เจียว จุดที่ 2 ได้ไปมอบถุงยังชีพ ให้กับผู้ประสบภัย ในชุมชนบ้านภูมินทร์ ท่าลี่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ขณะที่บรรดาคอหวย ต่างไม่พลาดส่องทะเบียนรถนายกรัฐมนตรี คือรถยนต์โตโยต้าเวลไฟ ทะเบียน 9 กไก่ คระฆัง 3882 กรุงเทพมหานคร ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 อย่างไรก็ตาม แม่ค้าขายลอตเตอรี่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลขทะเบียนรถท่านนายกรัฐมนตรี ตรงกับเลขอายุของท่านนายกรัฐมนตรีพอดี คือเลข 38 ตอนนี้ขายดีจนเกลี้ยงแผงแล้ว